สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะ ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะคะ ที่เราได้ทำการนำเหรียญ Bitkub นะคะ มาล็อกไว้ที่ Bitkub Next นะคะ เราจะมาดูความคืบหน้ากันดีกว่านะคะสำหรับ การล็อกเหรียญของเรานะคะ ตอนนี้ balance ของ Puk Pik ก็เหลืออยู่ที่0นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนำเหรียญไปทำการล็อกนะคะ แล้วก็ไปเช็คนะคะ ในส่วนของสถานะการล็อกของเรานะคะ ที่โบนัสครับนะคะ แล้วก็ มาตรงนี้นะคะก็คือตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจอยากจะทำการล็อกเหรียญนะคะ ตอนนี้เหลือเฉพาะ การล็อกครับแล้วก็รับ KUSD นะคะ อยู่ที่ระหว่าง 90 ถึง 120 วันนะคะ ตอนนี้เหลือเฉพาะ2ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็รีบด่วนนะคะในการล็อกครับนะคะ เรามาดูกันเนาะในส่วนของ การล็อกของชั้นนะคะ ที่ Puk Pik เองเนี่ยได้ทำการ ล็อกไว้เมื่อวานนะคะ ตอนนี้เนี่ยรับโบนัสมาแล้วนะคะ อยู่ที่ 0.0660 ตุ๊ดๆนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในนี้บอกอะไรบ้างนะคะ ก็บอกจำนวน เหรียญครับนะคะ ที่ Puk Pik ทำการล็อกไว้ก็คือ 179 นะคะ วันสิ้นสุดก็คือวันที่ 11 มกรานะคะ ปี 2022 เพราะว่า Puk Pik ล็อกไว้เป็นระยะเวลา 120 วันนะคะ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปตรงคำสั่งตรงนี้นะคะก็จะพาเรานะคะมาที่หน้าเมนูแสดงนะคะ ก็คือเราทำการล็อกเมื่อวานนะคะ ก็คือวันที่ 13 กันยายนนะคะ เวลาจะสิ้นสุดเนี่ยก็คือ 120 วันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหลืออีก 118 วันนะคะ ในการล็อกตรงนี้นะคะ มันก็จะมีแบบเวลานับย้อนหลังให้เรานะคะ เราสามารถเข้ามาเช็คได้เลยนะคะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราเนี่ยทำการล็อก 1,000 ครับเนี่ย เฉลี่ยนะคะ ต่อ 120 วันเนี่ยเราจะได้รับผลตอบแทนถึง 44.2233 KUSD หรือประมาณ 44 เหรียญเลยนะคะ ถือว่าให้ดอกเบี้ยสูงมากนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยโดยประมาณตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 17.13 นะคะ แน่นอนนะคะ Puk Pik ถือว่ามันเป็น passive income นะคะ เมื่อเรามีเงินนะคะ ไปฝากไว้ในธนาคารนิ่งๆเนี่ย เราก็ได้รับดอกเบี้ยแค่เพียง 0. ตึ๊ดๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราได้ดอกเบี้ยเนี่ยแค่ 120 วันเองนะคะ ไม่ต้องแบบดอกเบี้ยต่อปีนะคะ เราได้อยู่ที่ 17.13 นะคะ ถามว่าความเสี่ยงมีไหมนะคะ แน่นอนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการที่เราซื้อเหรียญครับ แล้วก็ มาใช้ในส่วนของ Bitkub Next แล้วได้ดอกเบี้ยเนี่ยความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ Puk Pik ก็จะ list มาเป็นข้อๆเนาะก็คืออันดับแรกนะคะที่ Puk Pik มองนะคะก็คือ ราคาเหรียญ KUB เนี่ยที่เราซื้อเนี่ยอาจจะราคาต่ำขึ้นนะคะหรือนะคะ มันอาจจะราคาสูงขึ้นนะคะสำหรับตัว Puk Pik เองเนี่ย Puk Pik ได้เหรียญ KUB ที่179เนี่ยที่ราคา15บาทนะคะตอนนี้ณปัจจุบันนะคะราคา KUB เนี่ยอยู่ที่25บาทแน่นอนนะคะ Puk Pik ถือไว้เฉยๆ Puk Pik ก็ได้กำไรนะคะพอ Puk Pik มาทำการล็อกแบบนี้อีกนะคะ Puk Pik ก็ได้เพิ่มอีก 17.131 ในระหว่าง120วันนะคะก็ถือว่าเป็นกำไร2ต่อเลยนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยคนใหม่ๆเนี่ยที่กำลังเข้ามานะคะความเสี่ยงที่เพื่อนๆต้องรับนะคะก็คือราคาเหรียญ KUB นะคะก็คือสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อนะราคาวันนี้เนี่ย KUB อยู่ที่25วันหนึ่งมันเหลือ20บาทนะคะเราอาจจะขาดทุนต่อ KUB เนี่ยอยู่ที่5บาทนะคะดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงถ้าสมมติว่าเรายอมรับในส่วนตรงนี้ได้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่ดีนะคะที่สร้าง passive income ให้เราได้เลยนะคะความเสี่ยงก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับที่ Puk Pik มองนะคะแต่ว่าในส่วนตัวของ Puk Pik เนี่ย Puk Pik ก็ ไม่ได้มองว่ามันเป็นความเสี่ยงเพราะว่าอันดับแรก Puk Pik ได้มาในราคาต้นทุนที่ต่ำนะคะก็คือที่15เหรียญนะคะแล้วก็ใช้เงินลงทุนเนี่ยไม่เยอะนะคะเพียงแบบแค่หลัก 2-3 พันบาทนะคะแต่ว่าใครที่สนใจเนี่ยมีเงินไว้อยากจะลองเอามาลงทุนนะคะแนะนำโปรแกรมนี้เลยนะคะที่แบบ เราจะได้รับผลตอบแทนในส่วนของการ stake เหรียญหรือว่าถือเหรียญไว้ใน Bitkub Next นะคะก็ได้รับดอกเบี้ยนั่นเองนะคะสำหรับ การรับโบนัสเนี่ยเราก็สามารถมากดรับโบนัสได้เลยนะคะพอวันแรกเนี่ยหลังจากที่เราทำการ staking อ่ะปุ่มตรงนี้มันจะไม่สามารถกดได้นะคะเราสามารถมากดเคลมได้เนี่ยวันละ1ครั้งต่อสัญญานะคะ เราก็สามารถกดได้กดติ๊ก มันก็จะแสดงเลยว่าเราอ่ะตอนนี้เนี่ย เหรียญ KUSDT เนี่ย ได้ถูกโอนไปยังบัญชีของเราเรียบร้อยนะคะเราก็กดแค่รับโบนัสนะคะแล้วก็ใส่รหัสผ่าน หลังจากที่ Puk Pik กดรหัสผ่านเรียบร้อยนะคะ มันก็จะพาเรามาตรงหน้านี้นะคะกำลังดำเนินการรับโบนัสนะคะอาจจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะหากรับโบนัสสำเร็จสามารถตรวจสอบได้ที่ประวัติการรับนะคะเราก็ไปดูที่ประวัติการรับเลย ตอนนี้นะคะสถานะก็คือรอดำเนินการนั่นเองนะคะถ้า เขาดำเนินการให้เราเสร็จเรียบร้อยนะคะ Puk Pik คิดว่ามันก็จะหน้ามาอยู่ตรงมาเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในหน้า KUSDT นั่นเองนะคะ หรือว่าเหรียญ USDT ครับนั่นเองนะคะ เราสามารถเนี่ยทำการถอน ได้นะคะ ก็คืออย่างเวลาเราจะทำการถอนเนี่ย เราก็เลือกเลยนะคะว่า บัญชีปลายทางนะคะของเราไปที่ไหนก็คือไปที่ Bitkub Exchange นะคะ ไปดูค่าธรรมเนียมกันนะคะ ว่ามีการถอนเท่าไหร่นะคะสำหรับ ค่าธรรมเนียม การโอนเหรียญนะคะ KUSD โอนฟรี 1 ครั้งต่อ 1 วันนะคะ โอ้ถือว่าดีมากเลยนะคะ ในส่วนของการถอนเหรียญนะคะ โอนฟรีไปยัง Bitkub ออนไลน์ได้ 1 ครั้งต่อวันนะคะ ก็ถือว่าดีเข้าไปอีกนะคะ ในการที่เราเนี่ย ส่งไปแบบไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ เวลาเราส่งเหรียญ KUSD ไปที่ Bitkub เนี่ยเขาบอกว่ามันจะแปลงเป็น USDT ให้เราเลยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องไปทำการเทรดแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับ การใช้งานแพลตฟอร์ม Bitkub Next ในการที่เราจะล็อกเหรียญแล้วก็กินดอกเบี้ยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมเนาะอันดับแรกนะคะ เราต้องมีบัญชี Bitkub Exchange ก่อนนะคะ แล้วก็2เนี่ยทำการสมัคร Bitkub Next นะคะ แล้วก็ เข้าไปดูวิดีโอที่ Puk Pik ทำไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ แจ้งวิธีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตในการล็อกเหรียญ Bitkub Next กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันว่า Puk Pik จะมาอัปเดตเรื่องไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ